ก็เมื่อเช้านะคะ เอ่อ เมื่อเช้าฝันเห็น ปู่ศรีสุทโธ ฝันเห็นปู่ศรีสุทโธพญานาคอ่ะ ก็ ที่เห็นในฝันน่ะ ท่านอายุประมาณสามสิบนะ ยังหนุ่มอยู่อ่ะ เท่าที่เอ๋เห็นจากในฝันเนี่ย คือจะเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบ ท่านบอกว่าท่านน่ะ ผ่านมาทางเนี้ย เหมือนขึ้นราชรถน่ะ ลักษณะเหมือนขึ้นราชรถ แล้วก็ผ่านมาทางเนี้ย คือเหมือนตัวท่านน่ะมีธุระเนี่ย จะต้องเดินทางผ่านมาทางเนี้ย ท่านก็เลยแวะมาคุยด้วยแป๊บหนึ่ง คือเท่าที่เอ๋เห็นในฝันเนี่ย ท่านก็แค่ เอ่อ พาไปดูเมืองพญานาคนะ เท่าที่เอ๋ฝันเห็นน่ะ ท่านก็แค่พาไปดูเมืองพญานาค เป็นเมืองพญานาคที่อยู่ในชลบุรีเนี่ยแหละ ท่านก็แค่พาเดินดูอ่ะ เมืองพญานาคว่า เออ เมืองพญานาคที่อยู่ในชนเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะ เออ ท่านก็ให้เห็นแบบเนี้ยว่า เนี่ย เมืองพญานาคที่อยู่ในชนน่ะ เออ มันเป็นแบบนี้ เหมือนโลกมนุษย์เนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ยเอ๋ก็สังเกตไงว่า เออ คือปู่ศรีเนี่ย ท่านจะสูงประมาณร้อย ร้อยแปดสิบแปดได้นะ สูงมากอะ่ะ ท่านจะสูงประมาณร้อยแปดสิบแปด ผิวขาวจัด หน้าตาเหมือนลูกครึ่ง ท่านจะหน้าตาเหมือนลูกครึ่งนะ ท่านจะหน้าตาคล้ายๆนายแบบชื่อสงกรานต์สโคร หน้าตาจะดูคล้ายนายแบบลูกครึ่งชื่อสงกรานต์สโคร แล้วตัวท่านน่ะจะหน้าตาเนี่ยจะดูคล้ายแต่รูปหน้าไม่เหมือนทรงผมไม่เหมือน สงกรานต์สโครอ่ะจะหน้าออกเหลี่ยมๆแต่ว่าปู่ศรีเนี่ยจะหน้ารูปไข่ จมูกโด่งกว่า จมูกจะโด่งแหลม หน้าตาคล้ายสงกรานต์สโคอ่ะแต่ว่าจมูกโด่งกว่า จมูก จมูกเนี่ยจะโด่งกว่านะ บริเวณจมูกเนี่ยจะโด่งกว่า จมูกโด่งกว่า แล้วก็หน้าแหลม หน้า หน้ารูปไข่ คางแหลม หน้ารูปไข่แล้วก็คางแหลม แล้วก็ผิวขาวกว่า จมูกโด่งกว่า หน้าเรียวกว่า หน้าแหลม หน้ารูปไข่ ไว้ผมแสกกลาง ตัดผมสั้น ไว้ผมแสกกลางนะ ตัดสั้น จะตัดรองทรงผู้ชายอ่ะ บริเวณด้านหลังอ่ะจะยาว บริเวณตรงแสกกลางเนี่ยจะ บริเวณผมที่แสกกลางเนี่ยจะยาวประมาณโหนกแก้มอ่ะ บริเวณ คือท่านจะไว้ผมแสกกลางอ่ะ บริเวณผม บริเวณผมที่มันแสกกลางอ่ะจะยาวประมาณโหนกแก้ม แล้วก็ผมด้านหลังเนี่ยจะยาวถึงต้นคอ ลักษณะผมอ่ะจะเหมือนทรงทรงขั้นบันไดอ่ะก็คือในส่วนที่แสกกลางอ่ะจะยาวประมาณโหนกแก้ม ในส่วนที่แสกกลางอ่ะจะยาวประมาณโหนกแก้มแล้วก็ เอ่อตรงตรงบริเวณด้านหลังบริเวณผมด้านหลังอ่ะบริเวณผมด้านหลังจะยาวประมาณต้นคอแต่ในส่วนที่แสกกลางจะยาวประมาณโหนกแก้มแล้วก็แต่งตัวเหมือนพระเอกหนังยุคเจ็ดศูนย์แต่งตัวแบบเอ่อแต่งตัวแบบพระเอกหนังยุคเก่าอ่ะแต่งตัวเหมือนพระเอกหนังรุ่นพ่อรุ่นแม่อ่ะแต่งตัวคล้ายๆมิตรชัยบัญชาคล้ายๆสรพงษ์สมัยก่อนคือใส่เสื้อลายดอกนะใส่กางเกงรัดรูปเสื้อลายดอก ใส่เสื้อลายดอกกางเกงรัดรูปแล้วก็เป็นเสื้อลายเป็นเสื้อลายดอกประมาณเป็นเสื้อลายดอกก็คือพื้นขาวแล้วก็เป็นลายดอกกุหลาบสีแดงอ่ะแล้วก็เอ่อเปิดอกอ่ะใส่เสื้อลายดอกนะใส่เสื้อใส่เสื้อลายดอกแขนยาวแล้วก็เปิดหน้าอกอ่ะ กระดุมกว้างอ่ะก็คือ เอ่อใส่เสื้อแขนยาวเสื้อเสื้อสีขาวลายดอกกุหลาบแล้วก็กระดุมบริเวณหน้าอกเนี่ยจะปลดประมาณสี่เมตรน่ะ ก็คือไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดคออ่ะก็คือใส่เสื้อใส่เสื้อลายดอกก็จริงอ่ะแต่ว่ากระดุมบริเวณหน้าอกเนี่ยจะปลดออกประมาณสี่เมตรน่ะทำให้เห็นเป็นจะให้จะให้ลักษณะเหมือนกับว่าไงอ่ะ จะทำให้เห็นร่องหน้าอกอ่ะเออแล้วก็ แต่งตัวโบราณอ่ะแต่งตัวเหมือนพระเอกยุค แต่งตัวเหมือนพระเอกยุคเจ็ดศูนย์อ่ะแต่งตัวแบบไปดูอ่ะพระเอกรุ่นเอ่อสรพงษ์ชาตรีมิตรชัยบัญชาเขาแต่งแบบนั้นอ่ะคือท่านแต่งตัวเหมือนพระเอกยุคเจ็ดศูนย์อ่ะแต่ผมสั้นนะผมผมสั้น ด้านหลังอ่ะมันจะเริ่มยาวอ่ะบริเวณผมที่แสกกลางอ่ะบริเวณผมที่แสกกลางเนี่ยจะจะยาวประมาณโหนกแก้มอ่ะแล้วก็บริเวณผมด้านหลังอ่ะจะยาวประมาณต้นคอแล้วล่ะ ท่านไม่ได้ไว้ผมยาวนะแล้วก็หน้าตาคล้ายๆสงกรานต์สโคอ่ะแต่หล่อกว่า ผิวขาวเหลืองจมูกโด่งกว่าแล้วก็หน้าเรียวกว่า สูงประมาณร้อยแปดสิบแปดเนี่ยถึง แล้วก็รูปร่างผอมสูงอ่ะแขนยาวขายาวคอยาวผิวขาวเหลือง ทีนี้เราเลยจะมาดูไพ่นะคะว่า เออท่านท่านจะท่านจะมา ท่านจะมาคุยกับ เมืองหน้าด่านเนาะจะมา ท่านจะทำสงครามท่านจะท่านจะทำสงครามรบกับหน้าเขมรเหรอ เรามาดูไพ่นะคะ ได้ไพ่โจร ได้ไพ่ราชาดาบ ได้ไพ่ Tower ทะเลาะ ทะเลาะ ทะเลาะกับหน้าเขมรเหรอ หรือทะเลาะกับหน้าอินเดีย หรือจะ หรือจะทำสงครามกัน เหมือนท่านจะมาเจรจา เหมือนท่านน่ะจะมาเจรจาอะไรสักอย่างอ่ะ แบบเกี่ยวกับ คือตัวท่านน่ะจับเฉลยศึกเอาไว้อ่ะ เหมือนตัวท่านน่ะ เหมือนตัวท่านน่ะจับเฉลยศึกเอาไว้แล้วจะมาเจรจา แล้วก็ทะเลาะกันด้วย เหมือนกับว่าเนี่ย ทะเลาะกันวังแตกเลยแล้วก็ เหมือนท่านน่ะจับ เหมือนท่านน่ะ เหมือนท่านน่ะจับเฉลยศึก อะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนท่านน่ะจับเฉลยศึกได้อ่ะ แล้วจะจะมาเจรจา จะมาเจรจา แล้วก็ทะเลาะไปแล้ว เอว่าท่านน่ะ ทะเลาะกับ เอว่าท่านน่ะอาจจะทะเลาะกับนาคอินเดียนะ เหมือนท่านจะให้ปล่อยตัวเฉลยศึกแลกกับคนของท่านน่ะ เหมือนยื่นหมูยื่นแมวอะไรสักอย่างอ่ะ คือท่านต้องการจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างอ่ะ แบบ ไม่รู้อ่ะ เหมือนกับเกี่ยวกับเฉลยศึกที่โดนจับอ่ะ คือเหมือนท่านน่ะต้องการให้ปล่อยตัวนักโทษอ่ะ คือเหมือนท่านน่ะต้องการให้ปล่อยตัวนักโทษ เนี่ยเหมือนสื่อสารผ่านมิติเลยนะ อยู่กันคนละมิติอ่ะ เหมือนแบบ คือท่านน่ะต้องการให้ปล่อยตัว ตัวท่านน่ะต้องการให้ปล่อยตัวนักโทษ ที่ นาคอินเดียเนี่ยจับ ท่านต้องการให้ปล่อยตัวนักโทษ ที่พญานาคอินเดียจับขังเอาไว้เนี่ย เห็นไหม เหมือนขังเอาไว้ในหีบอ่ะ ท่านน่ะต้องการให้ปล่อยตัวนักโทษที่ถูกขังเอาไว้อ่ะ มีการเจรจาต่อรองกันอยู่อ่ะ เป็นเรื่องการสื่อสารนะเนี่ย มีการสื่อสารคุยกันน่ะ มันมีพญานาคฝ่ายหนึ่งอ่ะที่ คือมันมีพญานาคอยู่ฝ่ายหนึ่งอ่ะที่ จับตัวคนของท่านไว้เป็นตัวประกันน่ะ และท่านต้องการคนของท่านคืนน่ะ โอ้ชัดเลยเนี่ย มันมีพญานาคฝ่ายหนึ่งอ่ะมันมีมันมีพญานาคอยู่ฝ่ายหนึ่งอ่ะจับตัวคนของท่านไว้อ่ะแล้วท่านอ่ะต้องการตัวคนของท่านคืน มันมีพญานาคอยู่ฝ่ายหนึ่งอ่ะจับตัวคนของท่านไว้แล้วท่านต้องการคืนอ่ะ ท่านก็เลยจับตัวเนี่ยเห็นไหม จับตัวผู้หญิงจับตัวผู้ชายอ่ะมันมีคนของท่านอ่ะจับตัว พญานาคฝ่ายนั้นไว้อ่ะแล้วท่านอ่ะต้องการจะแลกตัวเฉลยศึกกันอ่ะเหมือนกับว่า ตัวท่านอ่ะจับตัวของฝ่ายนั้นไว้อ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเหมือนจับ เหมือนตัวท่านอ่ะจับตัวคนของคนนี้ไว้อ่ะแล้วท่านอ่ะต้องการจะยื่นหมูยื่นแมวอ่ะ เหมือนกับว่าท่านอ่ะ ตัวท่านเนี่ยต้องการคนของท่านคืน ตัวท่านต้องการคนของท่านคืนท่านต้องการให้ทางฝ่ายนั้นน่ะปล่อยตัวคนของท่าน เพราะว่าพญานาคไทยอ่ะชอบรบกับพญานาคอินเดียชอบรบกับพญานาคเขมรสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ